สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระ วัตถุมงคล มาแนะนำกันนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อมุมนะครับ วัดปราสาทเยอจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม สำหรับหลวงพ่อมุมนะครับท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ยุคเก่านะครับ ที่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับให้ความเคารพศรัทธาเป็นจำนวนมากนะครับทั่วประเทศนะครับผม สำหรับ พระปิดตาองค์นี้เป็นเนื้อใบลานนะครับ ก็หาชมได้ยากนะครับทุกวันนี้ครับ สำหรับของปลอมก็มี มาแล้วนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อใบลานนะครับสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2517 นะครับ ซึ่งออกแบบได้สวยงามครับ ดูด้านหน้าครับ เห็นไหมครับ สวยงามตรงซุ้มข้างบนครับ เป็นเม็ดเม็ดที่พระเกศของพระปิดตาครับดูที่สังกติครับเห็นไหมครับสวยงามไหมครับ มีผ้าริ้วๆลงมาด้วยนะครับด้านข้าง ออกแบบได้สวยงามครับด้านหลังครับด้านหลังพระปิดตานะครับ เขียนว่าอะไรเนี่ย หลวงพ่อมุมนะครับ อินทปัญโยอินทปุญโญนะครับ ปันหรือปุญก็ไม่รู้นะครับ อินทปุญโญนะครับ วัดปราสาทเยอเหนือนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตรงนี้เป็นรูปแมงมุมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับด้านบนเป็นแมงมุมหรือเปล่าครับ วัดปราสาทเยอเหนือนะครับพ.ศ. 2517 นะครับเลขไทยนะครับ แต่ด้านล่างเป็นอะไรก็ไม่แน่ใจครับมองไม่ออกนะครับ ด้านข้างพระปิดตาครับ ตัดขอบเรียบเลยนะครับ ครับอีกด้านหนึ่งนะครับ พระปิดตาเนื้อใบลานหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอครับด้าน ข้างล่างนะครับที่ก้นพระปิดตานะครับฐานล่างนะครับ ขอบตัดนะครับ ซุ้มกระหนกด้านข้างครับ สังเกตง่ายๆนะครับพระปิดตารุ่นนี้นะครับกระหนกซ้ายขวานะครับ มีความแตกต่างกันนะครับ เม็ดพระศพท่านฝั่งนี้นะครับมองเข้าไปก็เหมือนตัว C นะครับ จะมีจุดแตกต่างนิดนึงครับเม็ดกลมๆที่เศียรท่านนะครับ ส่วนซุ้มด้านซ้ายมือด้านขวาพระปิตานะครับ จะเกินมานิดหนึ่งนะฮะ ที่ซุ้มเหมือนแข้งสิงนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือพระปิตาก็ มีสี่จุดนะครับ หลวงพ่อมุมอินทปัญโยนะครับ น่าจะเป็นแมงมุมไหมครับข้างบนเนี่ย ชื่อมุมหลวงพ่อมุมนะครับเป็นฉายาท่านหรือเปล่า ถ้าเป็นแมงมุมก็มีอยู่มีกินครับ กินแบบสบายสบายครับ ดักซับอย่างเดียวครับผม ผมว่าเป็นแมงมุมนะครับข้างบนเนี่ย ข้างบนคำว่าหลวงพ่อนะครับ แมงมุมดักซับปะครับชื่อฉายาท่านพ่อมุมป่าครับ นะครับด้านหลังพระปิดตา2517นะครับ แล้วข้างล่างสุดเป็นอะไรก็ไม่แน่ใจครับ มองไม่ออกนะครับ เหมือนดาวเป็นแฉกๆหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เนื้อผงใบลานนะครับ เจตนาการจัดสร้างดีครับ พิธีปลุกเสกดีครับอธิษฐานจิตดีครับ ครูบาอาจารย์ก็ดีอยู่แล้วครับหลวงพ่อมุม ผ่านมือท่านนะครับ วัตถุมงคลทุกชิ้นทุกอย่างนะครับล้วนมีพุทธคุณนะครับเกิดปาฏิหาริย์เกิดสิ่ง เมื่อนำมาบูชาเกิดเป็นสิริมงคลครับด้านหน้านะครับเห็นไหมครับกนก ด้านซ้ายด้านขวาพระปิตานะครับกนก ข้างล่างสุดเลยครับจะมีเส้นขีดนิดนึงนะครับ ส่วนด้านซ้ายพระปิตาจะไม่มีขีดนะครับผม จุดสังเกตอันหนึ่งนะครับ และอันที่สองคือเม็ดพระศพครับ ที่บนพระปิตานะครับ ด้านซ้ายของท่านครับมองเข้าไปจะเหมือนตัว C ครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับ เห็นไหมครับ อังสะท่านครับ สังคติครับสังคติพูดผิดครับ จะมีผ้าริ้วๆออกมาแหลมๆนะครับ สังคติครับ เห็นไหมครับเนี่ย กนกตัวแรกเลยครับอยู่ขวามือครับพระปิตานะครับจะมีเส้นขีดขึ้นไปเห็นนะครับเนี่ย เส้นหนึ่งนะครับส่วนฝั่งซ้ายพระปิตาจะไม่มีขีดนะครับผม สังเกตง่ายๆนะครับ นี่ครับฝั่งซ้ายไม่มีขีดนะครับกนกตัวแรกเลยครับไม่มีขีดนะครับ ขึ้นไปกนกตัวที่1ตัวที่2ที่3ไม่มีขีดนะครับตัวที่1เห็นไหมครับเห็นริ้วเป็นผ้าอะไรออกมาจาก สังกติท่านไหมครับ เนี่ยออกมาตรงศอกตรงศอกครับศอกพระปิตาครับ แหลมแหลมคมสวยงามนะครับเนี่ย ทุกคนที่เข้ามาแล้วสวัสดีนะครับผม เห็นไหมครับ ออกแบบได้สวยงามครับผมพระปิตา หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ท่านก็เป็นพระดีพระเกจิอาจารย์ดังยุคเก่านะครับ พระแท้นะครับกราบไหว้ได้สบายใจครับสนิทใจเลยครับผม ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกันนะครับ Facebook Page ร้านสุขเกษมนะครับ ช่องทาง YouTube สุวิทย์วัตถุมงคลนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ หลวงพ่อมุมนะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาท่านนะครับทั่วประเทศนะครับ เหรียญวัตถุมงคลของท่านก็มีราคาแพงทุกอย่างนะครับ ที่ผ่านการปลุกเสกจากท่านนะครับอย่างพระปิดตานี่ก็หายากนะครับ เพราะว่ามันมีชำรุดง่ายนะครับ คนลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาก็ต่างหวงแหนนะครับ นำมาบูชาเกิดสิริมงคลครับผม เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อใบลานนะครับ ออกแบบได้สวยงามครับ เห็นไหมครับ นี่ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังน่าจะมีเส้นยาสาสองเส้นด้วยนะครับ เส้นผมสีขาวๆครับ เวลาผมมากล้องส่องเห็นเลยครับสองเส้นนะครับเส้นผมอยู่ด้านหลังสีขาวครับสองเส้นครับ ด้านหลังพระปิดตานะครับ สำหรับหลวงพ่อมุมนะครับ ท่านก็เสียชีวิตมรณะปี 2522 นะครับผม ก็นานมาแล้วนะครับ ท้ายรายการสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีเงินใช้มีความสุข สวัสดีครับผม